เรื่องราวลึกลับ ตำนานเหนือโลก History of Universe เนบิวลา แหล่งกำเนิดดวงดาว บนโลกของเราประกอบไปด้วยเมืองทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ หากเทียบไปแล้วในจักรวาลก็มีเมืองขนาดเล็กและใหญ่อยู่มากมายเช่นเดียวกัน เมืองแห่งดวงดาวนี้เราเรียกว่ากาแล็กซี ในจักรวาลแห่งนี้มีกาแล็กซีหรือเมืองแห่งดวงดาวปรากฏอยู่มากมาย ในจำนวนที่ไม่ใช่แค่หลักล้าน ดังเช่นจำนวนเมืองบนโลก แต่มีจำนวนนับแสนล้าน กาแล็กซีล่องลอยอยู่ทั่วไปในจักรวาล ที่มีขนาดใหญ่มหึมาจนยากที่จะจินตนาการได้ ในกาแล็กซีแต่ละแห่งประกอบไปด้วยดวงดาวจำนวนมากมายจนนับไม่ถ้วน นอกจากดวงดาวแล้ว ในกาแล็กซียังประกอบไปด้วยกลุ่มก๊าซและฝุ่นปะปนอยู่มากมายอีกด้วย ระบบสุริยะของเราอาศัยอยู่ในเมืองแห่งดวงดาวที่แสนธรรมดาแห่งหนึ่ง เราเรียกชื่อเมืองแห่งดวงดาวของเราว่า กาแล็กซีทางช้างเผือก หรือ Milky Way Galaxy กาแล็กซีทางช้างเผือกมีรูปร่างคล้ายแผ่นจานแบนๆขนาดใหญ่ เมื่อมองตามแนวตั้งฉากกับแผ่นจานจะเห็นว่ามันมีลักษณะคล้ายกับกังหันหรือน้ำวน หากวัดขนาดของกาแล็กซีแห่งนี้จากขอบหนึ่งไปยังอีกขอบหนึ่ง จะมีความกว้างราวหนึ่งแสนปีแสง เราสามารถจินตนาการได้ถึงขนาดอันมหึมาของกาแล็กซีทางช้างเผือก หากพิจารณาว่าแสงสามารถเดินทางในสุญญากาศด้วยความเร็วสูงถึง สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที ในเวลาหนึ่งปีแสง สามารถเดินทางได้เป็นระยะทางราว เก้าจุดสี่หก ล้านล้านกิโลเมตร แต่ขนาดที่ใหญ่มหึมาของกาแล็กซีทำให้แสงต้องใช้เวลาเดินทางยาวนานถึง หนึ่งแสน ปี จึงจะสามารถเดินทางข้ามจากขอบหนึ่งของกาแล็กซีไปยังอีกขอบหนึ่งได้ เราคงจินตนาการกันได้ว่า ถึงแม้กาแล็กซีทางช้างเผือกจะประกอบไปด้วยกลุ่มก๊าซ ฝุ่น และดวงดาวอยู่รวมกันมากมาย ราว สองแสนล้านดวง แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่มหึมานี้ ทำให้กาแล็กซีแห่งนี้เต็มไปด้วยที่ว่าง จนดูราวกับว่ามันมีแต่เพียงความว่างเปล่า ซึ่งก็เป็นเช่นเดียวกับกาแล็กซีอื่นๆ ถ้าหากกาแล็กซีแต่ละแห่งแทบจะมีแต่ความว่างเปล่า แล้วดวงดาวที่เรามองเห็นบนท้องฟ้านั้นมาจากไหน หรือเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าหากท้องฟ้าไม่มีดวงดาว ก็ย่อมจะไม่มีชีวิตอย่างพวกเราเกิดขึ้น ดวงดาวเป็นผู้สร้างชีวิต มันให้พลังงานและความร้อน มันทำให้โลกของเราอุ่น และทำให้น้ำบนโลกคงสภาพเป็นของเหลว มันเป็นผู้ให้พลังงานแก่พืช เพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสง เพื่อสร้างอาหาร ซึ่งเมื่อสัตว์ชนิดอื่นๆ กินพืชเหล่านี้ ก็จะได้พลังงานที่เก็บซ่อนไว้ในพืช เพื่อการดำรงชีพ ดวงดาวยังเป็นผู้สร้างสิ่งสำคัญอื่นๆ ที่ผู้คนมักจะมองข้าม ดวงดาวคือผู้สรรสร้างธาตุต่างๆ ที่กลายมาเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต ไม่เฉพาะชีวิตที่มีโครงสร้างโมเลกุลที่ซับซ้อน อย่างเช่นมนุษย์เท่านั้น แต่รวมถึงหน่วยชีวิตที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่สุด อย่างไวรัส และแบคทีเรียอีกด้วย การศึกษาในเรื่องจักรวาลวิทยา ทำให้พบความจริงว่า ก่อนที่จะมีดวงดาวดวงแรกเกิดขึ้นมา จักรวาลนี้มีแต่เพียงธาตุเบาๆ อย่างเช่น ไฮโดรเจน และฮีเลียมเป็นหลัก และมีธาตุลิเธียมปะปนอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ธาตุเบาๆเหล่านี้ไม่สามารถรวมตัวกันเพื่อสร้างโมเลกุลที่มีความซับซ้อนและหลากหลายที่จะกลายมาเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตได้ ชีวิตต้องการธาตุอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นธาตุคาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน หรือแม้กระทั่งเหล็ก นักดาราศาสตร์พบว่าดวงดาวนั่นเองคือผู้ที่ผลิตธาตุหนักเหล่านี้ ธาตุเหล่านี้เกิดขึ้นในใจกลางของดาวฤกษ์ โดยการทำปฏิกิริยานิวเคลียร์ เปลี่ยนธาตุเบาๆ อย่างเช่น ไฮโดรเจน และฮีเลียม ไปเป็นธาตุชนิดอื่นๆ และเมื่อดาวฤกษ์เหล่านี้ใกล้จะตาย หรือตายจากไป มันก็จะปลดปล่อยธาตุหนักที่มันสร้างขึ้นมาตลอดชีวิตของมัน ออกมาสู่อวกาศกว้าง โดยการปลดปล่อยมวลสารออกมาในรูปของลมสุริยะ หรือแม้กระทั่งการระเบิดของดาวฤกษ์ทั้งดวงที่เราเรียกว่าซูเปอร์โนวา ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ธาตุหนักเหล่านี้จะกระจายออกไปสู่ห้วงอวกาศ และรอคอยเวลาที่มันจะไปรวมกับกลุ่มก๊าซอื่นๆ และกลายมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รุ่นต่อๆไป รวมทั้งกลายมาเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนในเวลาต่อมา ความตายของสิ่งหนึ่งได้ก่อกำเนิดอีกหลายๆสิ่ง เคยลองนึกกันดูบ้างไหมคะว่า ออกซิเจนที่เราใช้หายใจอยู่ทุกเวลาทุกนาทีนั้นมาจากไหน มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากพืชสีเขียว ดังเช่นที่หลายคนเข้าใจ จริงๆแล้วพืชใช้แสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงาน และใช้วัตถุดิบหลักคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งมีธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบอยู่ก่อนแล้วในโครงสร้างอาหาร ออกซิเจนเป็นผลพลอยได้จากขบวนการสร้างอาหารของพืช แต่พืชไม่ได้เป็นผู้สร้างธาตุออกซิเจนเหล่านี้ มันทำหน้าที่เป็นเพียงโรงงานแปรรูปที่เปลี่ยนสภาพของสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้น ลองคิดกันต่อไปอีกว่า ธาตุแคลเซียมที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในกระดูกของสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก ธาตุคาร์บอนที่เป็นองค์ประกอบของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตและในอาหาร หรือแม้กระทั่งธาตุเหล็กที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในเม็ดเลือดของเรานั้นมาจากไหน สิ่งเหล่านี้ล้วนถือกำเนิดมาจากดวงดาวทั้งสิ้น มันมาจากดาวฤกษ์ที่ตายจากไปนานนับพันล้านปีแล้ว ชีวิตล้วนเป็นหนี้บุญคุณดวงดาวเหล่านี้ และไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็จะพบว่าพวกเราทั้งหมดล้วนเป็นลูกหลานและเชื่อมโยงสัมพันธ์กับดวงดาวอย่างแท้จริง หากกาแล็กซี่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า แล้วดวงดาวอื่นทั้งหลายเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แม้ว่าในกาแล็กซี่จะมีกลุ่มก๊าซที่เป็นไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลัก เกาะกลุ่มกันเพียงบางเบาราวกับสุญญากาศ แต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นในทุกๆที่ ในบางบริเวณโดยเฉพาะตามแขนกังหันของกาแล็กซี่ โมเลกุลของก๊าซเหล่านั้นอาจจะอยู่ใกล้กันด้วยผลของแรงดึงดูด ซึ่งทำให้ก๊าซเหล่านี้รวมตัวกันเป็นก้อนก๊าซขนาดใหญ่ที่มีความกว้างนับสิบไปจนถึงนับร้อยปีแสง บางส่วนของกลุ่มก๊าซนี้จะมีความหนาแน่นสูงกว่าในบริเวณอื่น แรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลของก๊าซที่อยู่กันหนาแน่นกว่าส่วนอื่นนี้ทำให้มันยุบตัวเข้าหากันจนเกิดความร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ในบริเวณกึ่งกลางของก๊าซที่ยุบตัวนี้ สิ่งหนึ่งกำลังเกิดขึ้น สิ่งที่กำลังจะกลายมาเป็นดาวฤกษ์ซ่อนตัวอยู่ภายในก้อนก๊าซที่หนาแน่นจนมองไม่เห็นจากภายนอก มันดูราวกับตัวอ่อนของไหมในรังที่ห่อหุ้มมันอยู่ และเมื่อแรงโน้มถ่วงทำให้ก้อนก๊าซนี้ร้อนจัดจนถึงจุดจุดหนึ่ง ปฏิกิริยานิวเคลียร์ก็จะเกิดขึ้น ณ จุดที่ความหนาแน่นของก๊าซสูงที่สุด และดวงดาวฤกษ์ดวงใหม่ก็จะถือกำเนิดขึ้นมา สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในก้อนก๊าซก็จะค่อยๆเผยโฉมขึ้นมาให้เราเห็นด้วยประกายแสงสว่างอันเจิดจ้า ซึ่งจะผลักดันก้อนก๊าซที่ห่อหุ้มอยู่ให้กระจายตัวออกไป และไม่ใช่แต่เพียงดาวฤกษ์ดวงเดียวเท่านั้นที่ถือกำเนิดขึ้นมา ก้อนก๊าซขนาดมหึมานี้มีวัตถุดิบเพียงพอที่จะสร้างดาวฤกษ์ขึ้นมาได้นับพันๆดวงเลยทีเดียว แหล่งกำเนิดดาวฤกษ์ที่มีอยู่มากมายตามบริเวณแขนกังหันของกาแล็กซี่ บางแห่งอยู่ใกล้กับเราจนสามารถมองเห็นได้ในยามค่ำคืน แม้ด้วยตาเปล่า บางก็อยู่ไกลออกไปจนยากที่จะสำรวจให้เห็นได้ ถ้าหากเราสำรวจไปยังกาแล็กซี่แหล่งอื่นๆ ที่มีลักษณะรูปร่างแบบเดียวกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราเอง เราก็จะเห็นสิ่งที่มีลักษณะเช่นเดียวกันนี้ เกิดขึ้นในกาแล็กซี่แห่งอื่นๆด้วย ดวงดาวทั้งหลายรวมทั้งดวงอาทิตย์และเราล้วนถือกำเนิดขึ้นมาจากกลุ่มก๊าซและฝุ่นเหล่านี้ ซึ่งนักดาราศาสตร์เรียกมันว่า เนบิวลา คำว่าเนบิวลานี้มาจากภาษาละติน ซึ่งมีความหมายว่า หมอก หรือก้อนเมฆ เนบิวลาที่ปรากฏให้เห็นมีอยู่หลายลักษณะ บางก็เป็นเพียงกลุ่มก๊าซที่ดูดำมืดจนมองไม่เห็น นอกเสียจากว่ามันจะไปปรากฏอยู่บนฉากหลังที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่อยู่ไกลออกไป หรือบนฉากหลังซึ่งเป็นเนบิวลาที่เรืองแสงสว่าง เนบิวลาแบบนี้เรียกว่า เนบิวลามืด หรือ ดาร์กเนบิวลา ก้อนก๊าซนี้ยังไม่เกิดการยุบตัวที่จะสร้างดาวฤกษ์ขึ้นมา แต่เนบิวลาอีกมากมายเป็นกลุ่มก๊าซที่เรืองแสงขึ้น เพราะมันได้สร้างดาวฤกษ์เกิดใหม่ขึ้นมาจำนวนมากมาย ดาวฤกษ์ที่ร้อนแรงบางดวงจะเปล่งพลังงานในย่านคลื่นความถี่สูง เช่น ในย่านคลื่นอัลตราไวโอเลต จนทำให้ก๊าซที่อยู่รอบๆถูกกระตุ้นจนเรืองแสงสว่างขึ้นมาให้เราเห็น เนบิวลาเรืองแสงแบบนี้นักดาราศาสตร์เรียกว่า Emission Nebula กลุ่มก๊าซและฝุ่นบางแห่งอยู่ไกลออกมาจากดาวฤกษ์ที่สว่างไสว จึงไม่ได้ถูกกระตุ้นให้เรืองแสง ดังนั้น Emission Nebula ข้างต้น แต่ก๊าซและฝุ่นเหล่านี้จะถูกดูดซับและสะท้อนแสงของดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลออกไปอีกทีหนึ่ง เนบิวลาแบบนี้จะมีสีฟ้า เพราะกลุ่มก๊าซจะทำหน้าที่แบบเดียวกับโมเลกุลของชั้นบรรยากาศของโลกที่กระจายแสงอาทิตย์จนทำให้ท้องฟ้ามีสีฟ้า เนบิวลาที่สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์นี้ นักดาราศาสตร์เรียกว่า Reflection Nebula ไกลออกไปจากระบบสุริยะราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีแสง ในบริเวณแขนกังหันของกาแล็กซีทางช้างเผือก ในบริเวณกลุ่มดาวนายพราน หรือโอริออน จะมีเนบิวลาแบบเรืองแสงขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดปรากฏอยู่ สามารถมองเห็นได้รางๆด้วยตาเปล่า ดูคล้ายกับดาวฤกษ์ที่ฝ้ามัว แต่เมื่อเราใช้กล้องสองตา หรือ กล้องโทรทรรศน์ส่องสำรวจในบริเวณดังกล่าว ความลับของมันก็จะเผยโฉมขึ้น สิ่งที่เห็นดูคล้ายกับก้อนหมอกที่มีรูปร่างคล้ายพัดที่คลี่ออก ภายในฝ้าแสงสีขาวอมเทานี้ เราจะมองเห็นดวงดาวอยู่มากมาย ที่ใจกลางกลุ่มก๊าซนี้ และมีดาวฤกษ์สี่ดวงที่สว่างสะดุดตาอยู่ ฝ้าแสงที่เรามองเห็นนี้ก็คือกลุ่มก๊าซไฮโดรเจนและก๊าซอื่นๆ เช่น ออกซิเจน ที่เรืองแสงขึ้นมาเมื่อถูกกระตุ้นจากรังสีอัลตราไวโอเลตของดาวฤกษ์ที่ร้อนแรงเหล่านี้ กลุ่มก๊าซที่มีขนาดปรากฏบนท้องฟ้ากว้างราวๆหนึ่งองศา ด้วยระยะห่าง หนึ่งพันห้าร้อย ปีแสง ทำให้มันสามารถประเมินได้ว่าก้อนก๊าซนี้มีความกว้างจริงๆประมาณ สามสิบ ปีแสง เนบิวลาเรืองแสงในกลุ่มดาวนายพรานที่กำลังพูดถึงนี้มีชื่อว่า Orion Nebula หรือมีชื่อตามบันทึกของชาลส์ แมสซี ว่า เอ็ม สี่สิบสอง Orion Nebula จัดว่าเป็นเนบิวลาแบบเรืองแสงขนาดใหญ่และสว่างมากที่สุดแห่งหนึ่งบนท้องฟ้า และเป็นวัตถุท้องฟ้าที่นักดาราศาสตร์อาชีพและสมัครเล่นทั่วโลกให้ความสนใจมากที่สุด เราสามารถมองเห็นรายละเอียดต่างๆในกลุ่มก๊าซนี้ได้ดี แต่ไม่สามารถมองเห็นสีสันของเนบิวลานี้ได้ แม้ว่าจะสังเกตโดยใช้กล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่แล้วก็ตาม ทั้งนี้เป็นเพราะตาของมนุษย์นั้นไม่ไวต่อสีในสภาพแสงที่จางๆ เช่นนี้รวมทั้งสมองของเราจะเก็บและแปลสัญญาณภาพที่ตามองเห็นแต่ละภาพในเวลาสั้นๆ เพียงแค่เศษเสี้ยวของวินาที ตาของเราไม่สามารถสะสมแสงได้นานๆ ดังเช่น กล้องถ่ายภาพ แต่หากเราใช้การถ่ายภาพเพื่อสะสมแสงที่เดินทางมาจากที่ที่ไกลแสนไกลได้ในเวลาที่นานมากพอ สิ่งที่ปรากฏให้เห็นจากภาพถ่ายจะทำให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ ความงดงาม สีสัน และความเป็นไปของกลุ่มก๊าซแห่งนี้ได้ดี ออริออนเนบิวลา ก็คือโรงงานผลิตดวงดาวแห่งหนึ่งในกาแล็กซีของเรา ก๊าซไฮโดรเจนที่มีอยู่มากที่สุด เมื่อถูกกระตุ้นโดยแสงในย่านคลื่นอัลตราไวโอเลตจากดวงดาวก็จะเกิดการเรืองแสงในย่านคลื่นสีแดงและสีน้ำเงิน ซึ่งเมื่อผสมผสานกันจะทำให้เรามองเห็นเป็นสีแดงอมชมพู หรือสีบานเย็น ส่วนก๊าซอื่นๆ อาทิ ก๊าซออกซิเจน เมื่อถูกกระตุ้นด้วยพลังงานสูง ก็จะเกิดการเรืองแสงในย่านคลื่นสีเขียว การผสมผสานระหว่างสีที่เปล่งออกมาจากโมเลกุลของก๊าซต่างๆ ในสัดส่วนต่างๆกัน จะทำให้เราเห็นเนบิวลานี้เรืองแสงเป็นหลายเฉดสีในภาพถ่าย เช่น สีแดงอมชมพูของก๊าซไฮโดรเจน เมื่อผสมผสานกับสีเขียวของก๊าซออกซิเจน ในสัดส่วนใกล้เคียงกัน ก็จะกลายเป็นเฉดสีเหลือง เป็นต้น ดาวฤกษ์ที่เกิดขึ้นที่นี่เป็นดาวฤกษ์อายุน้อย ประมาณ สามแสน ถึง หนึ่งล้านปีเท่านั้น ดาวฤกษ์เกิดใหม่บางส่วนสามารถมองเห็นกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป แต่ดาวฤกษ์อีกบางส่วนยังคงซ่อนตัวอยู่ภายในกลุ่มก๊าซที่แน่นหนาจนมองไม่เห็นว่าเป็นดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์อีกส่วนหนึ่งถูกความสว่างและความหนาแน่นของเนบิวลาบดบัง ทำให้การมองเห็นได้ยาก การสำรวจใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล รวมทั้งการสำรวจในย่านคลื่นแสงอินฟราเรดจากกล้องโทรทรรศน์บนพื้นโลก ได้ค้นพบดาวฤกษ์ที่กำลังก่อตัวขึ้น และยังซ่อนตัวอยู่ภายในกลุ่มก๊าซที่หนาแน่นจำนวนมาก นักดาราศาสตร์ค้นพบว่าเนบิวลาแห่งนี้ได้ก่อให้เกิดดาวฤกษ์ใหม่ๆขึ้นแล้วไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อย ดวง และดาวฤกษ์ที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มก๊าซอีกไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวง โอริออนเนบิวลาจะไม่คงสภาพดังที่เห็นนี้ตลอดไป อีกหลายหมื่นปี หรือหลายแสนปีข้างหน้า เมื่อมันได้ก่อให้เกิดดาวฤกษ์จำนวนมากมาย พลังงานจากดาวฤกษ์เหล่านี้จะผลักดันก๊าซที่หลงเหลือจากการสร้างดวงดาว ให้กระจายตัวออกไปสู่อวกาศกว้าง รอคอยเวลาที่จะกลับมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างดวงดาวรุ่นหลังๆต่อไป ส่วนดาวฤกษ์ที่ถือกำเนิดขึ้นมากมายที่นี่ก็จะกลายสภาพเป็นกระจุกดาวเปิดขนาดใหญ่ ดังเช่นกระจุกดาวคู่ Double Cluster และกระจุกดาว เอ็ม สามสิบเจ็ด ดวงอาทิตย์ของเราก็คงถือกำเนิดมาในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน พี่น้องของดวงอาทิตย์ที่ถือกำเนิดมาจากก้อนก๊าซเดียวกัน ยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่งในกาแล็กซี่แห่งนี้ แต่มันได้แยกย้ายจากกันไปเป็นเวลานานแล้ว จนยากที่จะสืบสาวราวเรื่องไป จนค้นพบความจริง คงมีแต่เพียงจินตนาการของเราเท่านั้น ที่จะสามารถสัมผัสถึงอดีตที่เกิดขึ้นเมื่อราว ห้าพัน ล้านปีก่อนได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปค่ะ